ร้อน
Missing someone. Missing someone. Missing someone. With all your missing someone. With, with,
ตอนนี้เราสองคนมาอยู่ที่ฟุกุกุกะ
ฟุกุกะ
ฟุกุกุกะ ดีใจมากเลยได้มาฟุกุโอกะเนี่ย คือนานๆจะได้มาทีหนึ่ง โอเค
<laughs>
ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาของกินกัน เรามาลงรถบัสในย่าน Tenjin นะครับ
อยู่ในดง shopping area ละ
ใครๆก็ต้องมาที่นี่
อืม
ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะเลือกร้านอาหารที่น่ากินน่ากินไปกินกันดีกว่า
มีช้อปปิ้งเลย
วันนี้ชิวๆคงไม่ได้พาเที่ยวมากมายก็ แล้วไปหาความสนุกใส่ตัวกัน
อยากกินแกรม อยากกินแพนเค้ก อยากกินราเมงอ้อที่นี่ฟุกุโอกะมันดังเรื่องราเมงด้วย แต่เราจะไม่กินข้อสอบนะคราวนี้ก็คือแวะร้านอะไรแบบน่ากินแล้วก็เข้าไปกินกัน
แค่นั้น
หาร้านใหม่ๆกินมั่ง
Line's Friend and Cafe ครับ เราไปมาสองที่แล้ว นี่เป็นที่ที่สามที่เราจะมานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ขอกินข้าวก่อน ไปพิมพ์ กินข้าวกัน เราสองคนตัดสินใจครับว่าจะกิน sushi มาญี่ปุ่นก็ต้องกิน sushi ใช่ป่ะ
ใช
โอเคแล้วร้านนี้
่ บังเอิญมาเจอ
เออเขาบอกว่าอร่อยนะผม
พีรสันบอกว่าอร่อย
เออผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆนี่แหละบอกว่าอร่อย
พันทิปเหรอ
เราก็บังเอิญเจอเนอะเออ
เฮ้ยจังหวะโชคดีเออ
ไม่รู้ว่าเรามั่วนะ เราเข้าไปกินกันดีกว่าป่ะ
แต่คนเยอะนะที่รัก
เหรอ
Missing someone. With all your missing someone.
เชิญนั่งค่ะ
ได้กินแล้ว
ได้กินแล้วได้กินแล้ว แล้วก็เมนูเพียบเลยอ่ะ สุดยอด Real Japanese เดี๋ยวเรามาสั่งก่อนดีกว่าว่าเราจะกินอะไรบ้าง น่ากินไปหมดเลยอ่ะ
จิ้มเลย จิ้มจิ้มจิ้ม
And you and you and you And you did right from the start.
อุ้ย
And you did right from the start.
Thank you Thank you มีสันสายโหดเดี๋ยว
Missing someone
นี่นะฮะ
is as normal. Missing someone
หอย
and missing someone is as normal. Missing someone.
แล้วชูปลาทอดหน่อยเราสั่งปลาทอดมาแล้วครับ น่ากินมากอ่ะ จะบอกว่าร้านนี้อร่อยจริง ชื่อร้านอะไรรู้ป่ะ ตามนี้เลยครับ sushi ซันใหม่ อร่อยมาก ตอนนี้เรากิน sushi เสร็จแล้วนะหูขาวมาก เอาใหม่ อร่อยจริงพิมพ์ว่าไงฮะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก ร้านนี้ต้อง mark เอาไว้นะ มาฟุกเมื่อไหร่ ต้องมากิน แต่ว่าเมื่อไหร่ไม่รู้ ตอนนี้เราจะมา hands on jet black นะครับ เงาเงาอ่ะ เงาเงาพอโตมาคือว่า
คุยตั้งนาน
เราเราคุยกับเขาตั้งนานว่าเอ้ย you มี iPhone เจ็ดไหม เขาบอกว่ามี แล้วก็
ไม่เราพูดไม่เคลียร์เองเปล่า
เรา ไม่รู้เหมือนกัน เราก็แบบ เอ้ยคำนวณราคาไว้ด้วยเฮ้ย เอา เอาแน่นอน เสร็จพอมา
เตรียมต่อคิวแล้วเรียบร้อย
เอ่อต่อคิวแล้วเรียบร้อย พอมาเสร็จปุ๊บ เรามีแต่ iPhone เจ็ด ไม่มี iPhone เจ็ด Plus ก็แบบ
<laughs>
กูอยากได้ iPhone เจ็ด Plus ตอนนี้เรามาอยู่ที่ line's Friend and Cafe ที่ฟุกุโอกะนะครับ ญี่ปุ่น ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าในนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหนระหว่าง
ปูซานกับโซล
เพราะเราไปมาสองที่แล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า
แต่พิมพ์ว่าญี่ปุ่นต้องเจ๋ง ขนมต้องอร่อย
Missing someone is as normal. Missing someone and missing someone is as normal. Missing someone.
ราเมงบาร์
With all your missing someone.
คุณภาพหรือว่าของเนี่ยน่าจะดีกว่าปูซานกับโซลนะ
ใช
ความคิดเห็นส่วนตัวนะ
่
ความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะ ถ้าใครผ่านมาทางฟุกุโอกะนะครับ ก็แวะมาที่ร้านนี้ได้เลยนะครับ
Missing someone.
With, with,
อุ้ยร้อนๆเลยอ่ะ ข้างล่างมันเป็นขนมปังแบบ bake อะค่ะร้อนๆแล้วก็ไส้เบอร์รี่ แล้วก็โปะด้วย soft cream สตรอเบอรี่แล้วก็ราดอีกชั้นหนึ่งด้วยช็อกโกแลต ส่วนอันนี้เมนูของพรีสันนะคะ เป็นอะไรอะเบอร์รี่ชีสเค้กแล้วก็โรยพวกบลูเบอรี่ต่างๆนานาหืม
เฮ้ยอร่อยมากอ่ะวิปครีมเข้มข้นมากอืม
อืม
And you did right.
Two hours later.
Missing someone.
เราเดินออกมาจากร้านเกมนะครับเอ่อเกมที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็คนทุกเพศทุกวัยเล่นจริงๆอ่ะเอาผู้หญิงอายุเยอะๆแล้วก็ยังมาเล่นเลยอ่ะคือแบบ
ผ่อนคลายมาที่รัก
เล่นทีแบบเฮ้ยโอ้โหแบบเล่นทีเล่นหนักอ่ะเราก็ไม่เข้าใจนะว่าไอเหรียญที่เขาได้เนี่ยที่มันเป็นเหรียญเงินเงินที่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่เงินเยนเนี่ยที่เป็นเหรียญคายออกมาจากตู้เนี่ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่ซึ่งแบบแม่งเทเป็นตะกร้าตู้มาที่เห็นนะมันไม่ได้แบบเป็นตู้เกมแบบธรรมดาแบบบ้านเรานะแม่งเล่นจริงจังมากเกมทุกเกมมันมีรายละเอียดซึ่งแบบ
นะ อ๋อ
เราต้องใส่ใจกับเกมนั้นมันจริงๆอ่ะมันถึงจะแบบ
ก็คือต้องระดับ genius ไม่ได้เล่นโง่ๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันถึงจะเล่นได้ คือ คือหน้าจอของตัวเองอย่างตู้ม้าหน้าจอของตัวเองเนี่ยเท่าที่เห็นก็คือสามสิบสองนิ้วนะ
เออ
แบบว่ามีมันมีรายละเอียดทุกอย่างแบบมีรายละเอียดเยอะมากอ่ะคืองงแบบโอ้โหแบบมันเล่นจริงจังจริงพิมพ์
Missing someone. With all your
ร้านนี้คนเยอะมาก
ไม่ร้านเนี้ยแนวเธออะ
Missing someone. With, with, how much you miss her. And you, and you
เราสองคนเปลี่ยนใจที่จะไม่ไปกินยาตาอินะครับเพราะว่าอากาศร้อนเกินไปเราก็มาจบด้วยร้านที่ขาย
สุกิยา
สุกี้
เออชาบูชาบูชาบู
ชาบูกับสุกี้นะครับเราก็เลือกชาบูมาแล้วก็อันนี้ก็คือหมูครับอันนี้คือหมูเนื้อหมู
น่ากินมากอ่ะ
น่ากินมากแล้วก็เนื้อเนี่ยเขานำเข้ามาจากออสเตรเลียนะครับแล้วก็จะมีผักผักเยอะแยะเลย
ถูกใจมัน
คงถูกใจพิมพ์อ่ะโอเคเดี๋ยวเรารอหม้อเดือดก่อนแล้วกันแล้วก็เราจะมาชิมกันว่าอร่อยแค่ไหน
Missing someone is as normal. Missing someone
ก็ อร่อยมากอ่ะร้านนี้อร่อยมาก
and missing someone.
วันนี้ทริปของเราสนุกมากเลยนะครับ ผมขอจบทริปของเราหน้าหม้อชาบูนี้แล้วกัน ถ้าชอบคลิปของผมนะครับ subscribe ด้วย แล้วก็ติดตามคลิปสนุกๆของผม ได้อีกในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อนครับ ป้อนดิอ่า
Missing someone.
ตูดใครคิดว่าไม่สำคัญ
Missing someone.
Checkpoint แรกครับ โดยที่ไม่ตั้งใจครับ ขับรถมาก็เจอแล้วก็มันมีที่ให้จอดก็เลยจอดนะครับ แค่ point แรกนี่แบบเฮ้ยยังสวยเลยเดี๋ยวเราไปดู checkpoint ที่สองก็คือฟาร์มโทมิตะ